สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะฮะว่าสำหรับคนที่ถามมานะครับว่าผมล้างหน้าด้วยอะไรนะฮะ ผมล้างหน้าด้วย Neogen ตัวนี้นะครับผม ซึ่งหลายคนที่ติดตามผมนะฮะก็จะรู้นะว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ Neogen มาเยอะนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าเซรั่มครีม หรือว่า Clear White หรือว่าเป็นทุกอย่างนะฮะบนใบหน้านะฮะก็เป็นของ Neogen นะฮะคือผมใช้หลายตัวมากนะฮะ กล่องเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นโฟมล้างหน้านะฮะ โฟมล้างหน้าตัวนี้นะผมสกัดมาจาก ผลเบอร์รี่นะฮะแล้วก็สาหร่ายสีน้ำตาลนะฮะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนะครับแล้วก็รูขุมขนเนี่ยสะอาดเลยนะฮะสำหรับคนที่สาวๆนะที่แต่งหน้านะฮะแล้วก็เหนื่อยกับการล้างหน้าเสร็จแล้วก็ต้องมา cleansing แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบต้องมาโทนเนอร์ต่ออีกทีนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะครับก็คือว่ามันจะล้างทีเดียวเลยนะฮะไม่ต้อง cleansing ซ้ำนะฮะคือล้างทีเดียวก็คือสะอาดหมดจดเลยนะครับ ตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะช่วยควบคุมความมันนะครับผมแล้วก็ ทำให้สิวเนี่ยยุบด้วยนะถ้าเกิดคนที่เป็นสิวเนี่ยทำให้สิวยุบด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้กระชับรูขุมขนด้วยนะฮะเดี๋ยวผม จะล้างหน้าให้ดูดีกว่านะ แต่ไม่มีใครถือให้อ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะคือเช้าก่อนนอนนะฮะแล้วก็มันจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับผมคือครั้งแรกเนี่ยใช้แล้วคือมันก็จะ ผิวหน้ารู้สึก ผิวเปิดนะฮะแล้วก็มันรู้สึก สดชื่นแล้วก็ผิวหน้าสดใสเปล่งปลั่งขาว คือนะซึ่งมันมีบอกในกล่องอยู่แล้วนะคุณสมบัติมันก็มีบอก นำกล่องอยู่แล้วมันทำให้ผิวพรรณสดใสนะฮะ ล้างให้ดูดีกว่า พอดได้ไหมอ่ะ <laughs> ใช้นิดเดียวพอนะครับตัวนี้นะฮะใช้นิดเดียวมันก็จะสามารถที่จะ ทำความสะอาดได้หมดทุกอย่างแล้วนะฮะ อันนี้อันใหม่นะ นิดเดียวพอนะครับ ตัวนี้นะที่ผมชอบนะครับคือหนึ่งเป็นเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นแล้วก็ มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยทำให้ผิวหน้าไม่แพ้เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะฮะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายนะฮะ กลัวโดนกล้องมากเลยอ่ะ เสร็จแล้วนะครับผม น่าจริงมากเลยฮะ อย่างเงี้ยฮะหน้าเราก็จะสดชื่นสดใสนะฮะโดยที่ไม่ต้อง ทา เช็ด cleansing อีกนะฮะก็คือทารอบเดียวมันก็จะเห็นผลเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะสามารถ add ไปดูใน Facebook นะครับผม Neogen Thailand นะครับแล้วก็ใน Instagram หรือว่าใน Socialcam เหมือนกันนะครับก็คือ Neogen Thailand เหมือนกันนะฮะก็จะได้มีสุขภาพผิวที่ดีแล้วก็ สะอาดแบบนี้นะครับผมวันนี้ผมไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย